こんにちは皆さんทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XD GAMER นะครับวันนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวตัวละครของฟรีเรนนะครับผมก็เป็นตัวละครที่ EVO แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะนี่นะครับก็เลเวลอยู่ที่ 79 เลยนะทุกคนก็เลเวลถือว่าแบบยัดมาเยอะมากๆนะครับ damage เป็น S ลบ cooldown S ลบนะครับแล้วก็เลือดอยู่ที่ A นะ buff ของน้องเขาเนี่ยคือ buff Phantom ครับ buff นี้เนี่ยก็จะเป็นการลด cooldown แล้วก็ลดการใช้ mana ด้วยนะครับก็เพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวพี่ดูกันนะนี่ครับโอกาสออกคือ 4%นะลดการใช้ mana 20 เปอร์นะครับแล้วก็ลด cooldown 12 เปอร์เนาะคูณ damage 1.2 เท่านะครับประมาณนี้ถามว่าฟรีเรนเนี่ย EVO ยังไงนะครับมาที่จุด EVO เลยนะนี่ครับก็จะอยู่กับจอมบันบูนะครับนี่เลยนะของ craft ของฟรีเรนเนี่ยจะเป็นคาถาตรงนี้นะครับก็ใช้ไข่4ฟองนะครับใช้อาหารประมาณนี้หลักๆเนี่ยจะหายากก็ตรงไข่กับอะไรนะซุปนะครับก็จะหา2อันนี้ยากหน่อยก็ต้องไปลง raid จนกว่าจะได้เนาะราคาแรกคือ 5,000 นะครับใช้แค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะแล้วก็ใช้กุญแจอีก1ชิ้นนะครับกุญแจก็จะอยู่ใน shop ตรงนี้เลยหรือว่าเราลงเอาก็ได้นะลงเอาใน raid นะครับมันก็ drop เช่นกันเนี่ยคือเราต้องเอากุญแจตรงนี้ด้วยนะครับ1อันเนาะเราถึงจะสามารถ EVO ได้นะครับก็ของ EVO ใช้ประมาณนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรานะครับไปดูในเกมกันเลยแล้วกันครับสำหรับฟรีเรน buff Phantom นะครับเลเวล79นะก็เกือบเวลตันกันเลยทีเดียวไปดูรีวิวในเกมกันเลยโอเคครับผมก็ตัดเข้ามาในเกมแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวของฟรีเรนนะครับปกติจะมี3ท่านะถ้า EVO ไปแล้วนะครับก็จะมีท่าที่4ก็คือท่า V นะครับเพิ่มขึ้นมาเนาะมาเดี๋ยวเรามาดูท่า Z กันนะครับท่า Z ของฟรีเรนครับก็จะเป็นการกางโล่นะครับทุกคน มันจะเป็นวงเวทอย่างนี้นะครับวงนี้เนี่ยมันจะกัน damage 100% เลยนะครับไม่ว่าบอสจะตีเราหรือว่ามอนจะตีเราแค่ไหนนะครับ ก็ไม่สามารถตีเข้านะแต่ถ้าวงหมดอย่างนี้ก็ตีเข้านะครับผม cooldown เนี่ยถือว่านานเอาเรื่องเลยนะแล้วก็นี่ตีธรรมดาของฟรีเรนนะครับถ้าเราปล่อย shift lock เนี่ยมันจะล็อกตีให้เราเลยนะทุกคนเรามาดู skill X กันนะครับ skill X เนี่ยก็จะเป็นท่าโจมตีแล้วนะกดเลยนะครับพี่ก็จะกดค้างนะนี่เลยบังคับทิศทางได้นะครับแต่มันใช้ได้แค่แป๊บเดียวนะท่านี้เนี่ยก็อาจจะยังไม่ค่อยเวอร์เท่าไหร่นะทุกคนท่า X cooldown ก็นานด้วยนานมากๆกว่าจะ cooldown เสร็จโอเคครับมาลอง skill X อีกรอบนะครับกด X ปุ๊บ นี่ครับผม เรามาดูท่า C กันต่อนะครับท่า C เนี่ยก็จะเป็นท่า ulti นะครับตอนที่ยังไม่ EVO นะท่านี้เนี่ยต้องเว้นระยะห่างนิดนึงนะทุกคนไม่งั้นมันจะตีไม่โดนนะเดี๋ยวพี่จะต้องเว้นระยะนิดนึงกดเลยแล้วกันนี่ครับมันก็จะลอยแล้วก็ยิงอย่างนี้เลยนะครับท่านี้เนี่ยคือแรงมากๆเลยนะ แต่ cooldown เนี่ยก็นานเช่นกันนะครับกว่าจะ cooldown เสร็จนะคือเอามาเคลียร์มอนอะไรพวกนี้เนี่ยพี่ว่ามันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะว่าสังเกตที่ cooldown นะครับคือมันไม่ทันเลยถ้าพี่เดินไปต่อเนี่ยคือพี่โดนมอนตีฟรีนะคือแบบเข้ามาคือโดนมอนตีฟรีนะครับ skill cooldown ไม่ทันเห็นปะมันไม่ค่อยเหมาะกับการลงด่านอะไรอย่างนี้เท่าไหร่นะครับสำหรับฟรีเรนเนาะไอที่เป็นมือใหม่อะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะกด skill C อีกรอบนะครับถ้าอยู่ใกล้อย่างเงี้ยเห็นปะมันยิงไม่โดนนะทุกคนแล้ว skill อ่ะมันไม่สามารถเดินได้นะไอ้เมื่อกี้ที่โดนได้เดินได้เนี่ยคือมัน bug นะครับ skill มันไม่โดนมันต้องเว้นระยะพอเราใช้ skill ไปหมดแล้วนะครับเราก็จะไม่มี skill ไหนเคลียร์ creep ได้เลยนะคือตัวมันเคลียร์ creep ลำบากมากทุกคนดูดิ skill cooldown ช้ามากนะครับใครจะเล่นฟรีเลนเดี่ยวๆเนี่ยไม่แนะนำเลยนะควรจะมีตัวมาเสริมนะครับไม่ชาโดก็ โดมะนะครับ ไม่โดมะก็โอคารุนนะ เสริมได้นะครับ โอเคครับผมก็มาถึงบอสแล้วนะ คือตัวละครแม่งกว่าจะเคลียร์มอนได้นะครับ คือแบบตีนานมากนะ แล้วmana ตรงนี้เนี่ยคือใช้เยอะด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่จะมารีวิวท่า V กันเลยแล้วกันนะครับว่าสกิล V ของฟรีเรนเนี่ยทำอะไรได้นะ กดเลยแล้วกันนะครับสกิล V ก็จะเป็นแอนิเมชันอย่างนี้นะครับ เป็นการยิงเวทอย่างนี้นะ damage แรงมากนะทุกคนจาก 20,000 จาก 28,000 เหลือ 22,000 นะครับ ประมาณ 5-6,000 นะครับก็ตีกลมๆเป็น 6,000 แล้วกัน แล้วก็ cooldown สกิล V เนี่ยก็ถือว่าเร็วนะ ถ้าเทียบกับสกิลอื่นๆนะครับ เดี๋ยวลองสกิล C นะครับ สกิลนี้ก็แรงเหมือนกันนะทุกคน จาก 2,200 นะครับ เหลือเท่าไหร่ ปึ๊บ ประมาณ 5,000 ปะสกิล C ประมาณ 5,000 ครับ ก็ไม่ค่อยต่างอะไรกับสกิล V เท่าไหร่ damage ประมาณแบบพอๆกันอะสกิล V กับสกิล C นะ สกิล X นี่น่าจะเบาสุดละ ปึ๊บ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 อ่ะประมาณ 2,000 นะครับ เอา V อีกรอบนึง นี่เป็นแอนิเมชันตีกี่ฮิตตี 10 ฮิตนะครับ ก็ประมาณ 5-6,000 นะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับสกิลของฟรีเรนนะครับ มันจะแรงมากๆนะครับ ถ้าเราไปลง raid นะทุกคน คือตอนลง raid เนี่ยฟรีเรนนะครับ มันจะคูณ damage เป็น 105% ใช่ไหม แล้วตอนตีบอสเนี่ย ก็คูณไปเลยนะครับ 105% นะ ก็แรงมากๆนะครับ ตอนตีบอสใน raid เนาะ พี่ว่าตัวละครตัวนี้นะครับ เหมาะกับการตีบอสมากกว่านะครับ ที่จะเอาไปเล่นพวก story อะไรพวกเนี้ย ถ้าตัว story ตรงนั้นนะครับ ไม่มีตัวแอร์นะ พี่ว่าฟรีเรนเนี่ยไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ อ่ะยังไงบอสก็จะตายแล้ว เราฆ่าบอสให้ตายเลย โอ้โห ขนาดนี้ยังยิงไม่โดนอีก <laughs> สกิล V อีกรอบนึงไป ปุ๊บ ท่านี้ก็เป็นอมตะนะครับ ตอนใช้เนาะ แต่จริงๆฟรีเรนเนี่ยมันก็อมตะทุกท่าอยู่แล้วนะครับ คือทุกสกิลของฟรีเรนนะครับ เป็นอมตะหมดเลยนะ มันเลยเหมาะกับการตีบอสไง เห็นไหมอันนี้ก็เป็นอมตะนะครับ คือโดนตีก็ไม่เป็นไร ไม่โดนซีซีนะครับ ถ้า X ก็อมตะ ถ้า C ก็อมตะนะครับ ถ้า V ก็อมตะคืออมตะทุกท่า แต่ข้อเสียคือ cooldown มันนานไปหน่อยเนาะ เห็นไหมคือกด X ก็เป็นอมตะ กด C ลอยขึ้นฟ้า นี่บอสก็ยิงไม่โดน เรียบร้อยฮะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการรีวิวฟรีเรนนะครับร่าง EVO ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวฟรีเรนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เป็นตัวละครที่ทุกคนคิดว่าเก่งหรือเปล่า โดยส่วนตัวพี่เนี่ย พี่คิดว่าเป็นตัวละครที่ตีบอสแรงมากๆนะครับ damage เนี่ยคือเวอร์เลยก็ 5-6 พันอะแล้วสกิล V ก็ถือว่า cooldown เร็วมากๆนะครับ ส่วนสกิลที่เหลือเนี่ยก็แอบ cooldown นานนะ แต่ข้อดีคือเป็นอมตะไงเหมาะสำหรับคนที่กำลังหาตัวตีบอสลง raid นะครับ ก็แนะนำตัวละครของฟรีเรนเลยถ้าให้พี่จัด tier list เนี่ยตัวละครตัวนี้ก็คงเป็น tier S เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนครับที่ดูมาตั้งแต่ต้นจนจบเลย ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ไปแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบาย